อาเดียเรียนอยู่มใดแล้ว
มห้า
มห้า
อีกสองปีก็จบละ
อีกสองปีก็จบมห้านี่ก็คือสิบสี่เหรอเอออายุสิบสี่ปี
ก็ส่งภาษี
มเจ็ดคืออายุสิบเจ็ด
แม่น
เธอเดี๋ยวเธอสมัยเธอจบมเจ็ดนะเธออายุกี่ปี
ฮอโจหมูเจส่งภาษาเอง
ไม่อายุเธอกี่ปีตอนเธอจบมเจ็ด
บูแล้ว
ได้การจบมเจ็ดตอนอายุสิบเจ็ด
ปี
อ่า
สิบเก้าเข้าสิบแปด
อันนี้ก็สีเขื่อนเลยนะ
สิบเจ็ดเข้าสิบเก้าสิบแปด
สิบเจ็ดคืออาราจบ
ได้ค่ะ